สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางกับแอดจอยด้วยจ้า สวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยจ้า ขอบคุณทุกการรับชมจ้า ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์นอกจากขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้า สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางนะช่อง YouTube ด้วยกันนอกจากทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้า อันนี้เคอีรอบเช้ารอบบ่ายวันที่หนึ่งเดือนสิบสองเดือนใหม่จ้าสองพันห้าร้อยหกสิบหกมาพบกับแนวทางของแอดจอยพารวยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้า มื้อนี้วันที่หนึ่งเด้อจ้า หลายแนวรุ่นหลายแนวทางกันเลยทีเดียวนะจ้ามื้อนี้วันที่หนึ่งเนาะ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยสูตรแรกแอดจอยลงให้แล้วนอกจากถ้าสนใจก็คือสามารถรับชมย้อนหลังได้เลยนอกจากรัฐบาลไทยจ้าอ่าส่วนสูตรที่สองกะ ลงให้ตอนเสาร์วันที่หนึ่งเดือนสิบสองนะจ้า อ่าสำหรับผลสรุปจ้านิเคอิของมือวานจ้าผลสรุปก็คือ รอบเช้า หกห้าวิ่งรูด ผลรอบเช้าจะบนออกห้าสามเจ็ด อ่าสำหรับห้าสามเจ็ด บนรอบบ่ายนี่พลาดไปเนาะจ้าห้าสามมาตรงตรงลักลอยลักซิบเนาะจ้ะเด่นหาวิ่งลูดหายของเฮาก็คือมาอยู่ลักลอยได้อีกเนาะจ้ะสายวิ่งสายลูดตานำไปวิ่งไปลูดเนาะจ้ะ สำหรับสองตัวล่างรอบเช้าออกแปดหาจับคู่พลาดไปโอ้โหหาเจ็ดหาเก้ามาหาแปดแปดหาเขาเด่นหาวิ่งลูดหาค่ะพี่น้อง เอฟ ซี จ้าสายวิ่งสายลูดของเฮารอบเช้าเนาะจ้ะแปดหา สำหรับรอบบ่ายสองกับหนึ่งวิ่งรูดพ้นของรอบบ่ายก็คือพลาดไปเนาะจ้ะหก แปดเก้าหกเจ็ด อืมโอ้โหเรียงเรียงเลยเนาะจ้ะหกเจ็ดแปดเก้าเนาะอ่ะสำหรับหกเจ็ดของเฮาอยู่ รอบเช้ามาออกรอบบ่ายได้อีกเราจะตรงตรงอ่ะสำหรับสายจอมือนี้ขอโทษขออภัยด้วยจ้าสำหรับสายวิ่งสายหลุดของเฮาพอสิมีโชคอยู่บ้างเนาะจ้ะรอบเช้าแปดห้าจ้ะ ตามกันต่อลุ้นกันต่อกับ นิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายวันที่หนึ่งเดือนสิบสองเดือนใหม่มือนี้แนวทางของเฮาสีปังหรือบ่ปังสีมาให้ตามสูตรหรือบ่มื้อนี้ก็ต้องรอลุ้นไปด้วยกันจ้ารับชมไว้เป็นแนวทางจ้าถ้ามักถ้าชอบตามถ้าบ่มักบ่ชอบอันนี้ก็คือสามารถปล่อยผ่านได้นอกจากตัวเลขถูกตัวกะมีเขาไม่รุดนอกจากผิดพลาดประการใดกะ ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ไว้ด้วยละกันเนาะจ้า สำหรับรอบเช้ามื้อนี้แอดจอยให้เด่นอยู่ที่ เจ็ดหก วิ่งลูดจ้า จับคู่ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดห้า เจ็ดสี่ เจ็ดสอง เจ็ดสาม หกมีหกเจ็ด หกแปด หกเก้า หกห้า หกสามจ้า สำหรับรอบบ่ายห้าสี่วิ่งรูดจ้า จับคู่เด่นหาวิ่งรูดหามีหาหก ห้าเจ็ด ห้าเก้า ห้าสาม ห้าแปดจ้ะ สำหรับเด่น สี่วิ่งรูดสี่รอบบ่ายจับคู่สี่หก สี่เจ็ด ตามด้วยสี่แปด สี่เก้า สี่สาม สี่ห้าจากคู่เด่น เห็นกันอยู่เนาะ ตัวเด่นตัวเน้นจ้า รอบบ่ายแอดจอยขอเน้นอยู่ที่ สี่หกสี่เจ็ด ว่านออกหาแปดแปดหาจากขอเน้นอยู่ที่ห้าสาม ห้าเจ็ด หกเก้าหกสาม เจ็ดสองเจ็ดสี่ละกันจ้า สำหรับแนวทางนิเคอิของวันที่หนึ่งเดือนสิบสองมื้อนี้ตามนี้เลยเนาะจ้าแนวแนวทางของเฮามื้อนี้สีปังหรือบ่ปังสีมาตามสูตรหรือบ่อันก็ต้องรอลุ้นไปด้วยกันเนาะจ้าอ่ะมื้อนี้รุ่นหลายแนวทางเนาะจ้าทางรัฐบาลไทยทางนิเคอิทางฮานอยทางโอ้โหลาวพัฒนาแถมเข้าไปอีกเนาะจ้าบ่สิรุ่นแนวทางใดก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางกับแอดจอยโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าขอให้ได้ขอให้โดนขอให้ เฮงเฮงปังปังรวยรวยกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าขอให้ถูกรางวัลใหญ่เลยละกันเนาะจ้ามื้อนี้เนาะวันที่หนึ่งจ้า ขอบคุณทุกการรับชมจ้าขอบคุณทุกการติดตามเนาะจ้า ขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์จ้าฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้าขอคนละไลค์ขอคนละแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามพอจ้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า